โจพร้อมยังโจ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 สที่จัตวที่สัตว์แที่แบหี่สองห้าสี่อง้าสี่สี่องห้าี่องห้าี่บหาีง้าีบงาี่ส้าสี่สง้าี่าเียส้าสี่้าสี่สาสี่สห้า้าสองาสี่ห้่องห้าส่อหาี่องห้าส่องเสี้่องห้าส่อ้าสี่สอไป้าส่สองห้่สอ่มเง้าอยู่หา่เ้าสี่อ่อ้าค่า่้า่่มา เสีงงดังขอขอขอแจงดังมาเขมาข้าสวเห่้นข้างหน้าปขอข้างหน้าข้างน้านะครับเ้าห็นปเห็นาเห็นปเหข้างหน้าข้างหน้าเห็นข้างหน้าไหม เข้าหันรับเขนรับระวังเสียงใครอะขับไปช้ามาไม่อาชนไม่าชนขับไปช้ามาอมบิเกีหรอะเป็นไรอะลิวเออเป็นไรปะทำดีๆทำดีๆทำดีๆไปล้อเขาอะเสียงอะไรล้ออะไรล้ออะไรถูกยิ่งยิ่งขยิงเฮ้ยหลังยิงขลังยิงหลังยิงสู้ไปเข้าหันด้วย ตูใส่คอยตูใส่ไม่ถืนรอก่อนรอก่อนรอเพื่อนไปมันไกลไปสายการบิไม่ใช่สายการบิปืนอะไรต้องยิงโดนมันมีข้างอะข้าง

คุณอกกับไม้าุณตอกมับไม้เขากลบคุณตอกคุณตอกมับไม้หนามีอะไรหนามีอะไรทราบคุณแมวคุณชูแมวคุณตอกแมวมาลงมาลงคุณตอกเป็มห้าไปเรือกมเพื่อนตายเพื่อนตายาตายเยอะาตายเยอะตัวหลังตัวเร่งเห็นปะรัวนะหลังไปเฮ้ยเพื่อนหน่อยมันตายเยอะมันตายเยอะจุบเลยจุบเลยจุบตายจุบเลยจุบเลยไม่ต้องตายเยอะไม่ต้องตายเยอะไอ้ดิเจตตายเยอะไอ้ดิเจตตายเยอะจ่าที่สุดอย่างนี้ไปแล้วไปแล้ว

ไปนอยจน่อยจุดบ like ่อยจุน่ยจุดนห่อยจุดบนหน่อยไปดบนหน่อยจุดบนหๆ่อยจุดบนหน่อยจุนหน่อยจุดนอยนยดบนอบนอดบน่อยจุดบไดบนหน่อยนอยจุดบนหน่อนอยจนหน่อยจุดบนยจนหน่อยจุดบนอยจุย อีกหน่อยอีกหน่อยพี่ล็อกพี่ล็อกอ้คนสึงาเเมื่อกี้เมื่อกี้เล่นเมื่อกี้ไหวจัดไหวจัดไหวจัดวร่งโจม่มีควายเลยลองดนลอไอ้นี่นี่ตัวนี้ตรงนี้เกิดเรน้จะเกิดยอเเื่อไม่ม่มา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 ื่วยช่เยื่อยหนิมาดีแค่ช่่ช่ไป่่

เดี๋ยวกูเฝ้าเองเดี๋ยวเองไปไปไปเฮ้ยแม่ศพเพิ่มไปทิ้งโน่นนะเฮ้ยพี่เฟยยิงทางขวาโดนเอาพ่นอรนยิงโดนยิงโดนยิงโดนยิงพี่เฟยหลุดมาไหวไหวเฮ้ยในวอในอสบบอหน่อยในอเจอหรืว่าเยอมีนแนมยี่บ้านฟีนะบ้านฟีปล่อยหลังเลย ชูไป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 เอาสบออกเอาสบออกเอาสบออกไม่ได้บอเอาสบออกหน่อยมาสอบมันมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วโดนเกือบโดนเกือบอุ้มสบถือไปหน่อยอุ้มสอบถือมากมึงฆ่าเลยมันไหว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 ปิดถุง่ะล้วไหวจัดเลยไหวจัดเลยแบบนี้เลยแบบนี้เลยทางซ้ายช่วยหน่อยนะมันมันปิดถุงหน้ารอตอนติวอ่ะอยี้ย่างนมันปิดก่อนหน้าเดียวมันมีอะไรเลย่ไหหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วไปไหนน้องไปไหน ยเล่โค้ขยะพูดจริงเล่นโค้ขยะแก๊งตายปะไม่ตายฮะัเอ็มมาซามดิสบอสบอสบอไม่ไม่มาปิดตัวนี้มาปิดตัวชุบมาปิดตัวชุบแค่นั้นมันเล่นไม่ได้จริงอ่ะมันทำได้ได้หรอข้าไม่เคยยินเฮ้ยเราดูเราดูข้าไม่เคยยินเฮ้ยเราดูเราดูปิดตาเดี๋ยวไนี่นะเรื่องพวกก็ใช้ยาสลบกันหมดแล้วเลย เปลี่ยนปืนถือส้มติดมือเปลี่ยนปืนไม่รู้ใครตือส้มติดมือเปลี่ยนปืนไปเพื่อนน้องขอบคุณอนวางที่หัวแล้วไหวไหวชิวไหวชิวจัดไหวชิวจัดไหวชิวจัดโอ้ยเสียงกูมาเสียงกูหน่อยมาตเสียงกูหน่อยมาเสียงกูหน่อยมาหนี้มาหนี้มาหนี้ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายไปช่วยหน่อยต่างซ้ายโอเคไหมไม่ข้างบนนากี้นากี้ที่เป็นยังไงเบอร์เราเบอร์เรามาดิเพื่อนเแี่ยกันตัดเลยไปอรเลย ปืนยหน่อยเยหนอยปืนยิงหน่อยปืนเหยียรถชนกูตา่อยแล้ว้งเมื่อกี้นียถ้ารถไม่ชนนะเกียวไม่ล้มละเกียวล้มเพรารถชนอ่ะแล้วเขาก็สับไดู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 จีพ่อนแฉ่อ่อนแฉ่พวกนี้จาตอบไม่คเกวเลยแ่ตามมาตามมาตามมา มาแล้วบอยพี่มาก็ต้องตื่นตกคุ้มหัวไปไหนวะกูเจอกูตจหลกโดนคุ้มหัวอีกเยอะไฟเกินไฟเกินก่อนแทบตายสุดท้ายก็ต้องตื่นว้าเยอะจังมีใครเอายาบูลไหมไม่ได้ใช้ เเราอย e em. like nope. ่าบุ้นไปเพื so ่อนต่อเลยได้ไอ้เหี้ยเออล้วของแก๊งมึงอ่ะจะเอาของอย่าบุ้นไปงานจุ่มาัญญอมีพยญญาลนได้แค่นี้หรอมีกอมีวอลเมยไอ้กะลาอยู่ไหนวะมีวอลเมยเหมือนเก่งแต่แค่เหมือนมีวอลเมยจ้าเสียงไม่มีแล้วจ้ะเอาเลยมากนี่มีต้นไหนถือวอลปะไปแต่ต้นไปเลยทีเหี้ยเฮ้ยใครทำจ็้มจิ้มลายกูว่ามีต้นไหนถือวอลปะ ไเดี๋ัวไมาเียเดี๋ยวมาแล้วมือแป๊บแป๊บของไฟังเช็ควอลเช็ควอลซ่อมรถเช็ควอลซ่อมรถเช็ควอลซ่อมรถวางไว้ตรงกลางเนี่ยต่อีิพี่ตรงพี่ตรงพี่ตรงพี่เอาวอร์มองพี่อาเวอร์มานี่วอร์มานี่วอร์มานี่วินหายอ่ะวินหายอ่ะดีวินขึ้นมีใครดูวินยังดีวินอยู่โคตรไกลเลยตัวขนาดมันเอาเราไปทิ้งกันนี่เอาเพื่อนดีไอ้โจอี่อ่ะ เอาวอลไวตรงพี่อ่วอลตรงนี้วอลวอลมาตรงอิมพีไว้หน่อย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 ไอ้พี่ทำไปเลยไอ้ี่หัวไอ้เหี้ยไอ้ี่บ้างยงบ้างยงวอลมีปบ้างวอลมีบ้างไอ้ยูออมพีหมดแล้วนะมีวอลอีกไหมไม่มีแล้วมีคนไหนถือศพวอลอยู่ปะวุ้นทำไมพี่พักตัดเช็ควอลหน่อยเช็ควอลของขอวอลสองน้ ซ่อมรถเลยซ่อมรถเลยซ่อมรถเลยเออไปตรงพี่เฟยนะตัวดูดีๆนมาขึ้นมานมาข่้นมาเค้นมาเีลื้อนมาเลวคนนึงวอเหลวคนนึงวอเหลวคนนึงวอเหลวคนนึงนะไกลๆอ่ะไหปวอไหนกลางถนนน่ะหน้าคุกอ่ะเอไหนวคไอ้โกเบลเลยพ

ผมมีผมมีผมมีเอะเลยซ่อมเลยซ่อมซอมโลลมอองลิโอรอเข้าก้องเ้่มาจุดไหนพี่เอากล่องไปเพิ่มไปเอาถุงอีกไหมพี่ไปเอาถุงเอากล่องไหมแป๊บนึงไปพี่ซ่อมมาเดี๋ยวนัวอย่านัวอย่านัวแต่พี่อาถุงอีกแป๊นึงกรพอกล่องให้พี่เอฟไปอยู่นี่ป้าเคลียได้เลยรถดเงินรถดับเงินรถดับเงินรถสี่รถดบเงินไปโอ้โหไปที่มาเนาะ มันมีสองอ่ะเต็มเจ้าอเอะตัดๆดีๆตัดดีๆเฮ้ยแม่กลับมาแม่กลับมาไปยังห่าไม่จุ่ม,มเลยเลยหางไม้จุ่มหน่อยดเไปจุ่มกลับมาไปหน่อนยดิมาเอาเพื่อนเราไป็นคนหนึ่งปะจะไปได้ยังไงหรือรอก่อนไปวอลมาไปตัววอลเนอี่ยตัวมือเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนไหมให้ผมเปี่นไหมรัโอเคก็ผมนั่งสองพอดีกว่ารถสี่อะไอศบเหลือเนี่ยตรงเนี้ไปมองศหน่อศบเหลือรอก่อนรอกอรอกอรอกอนรอก่อนเดี๋ยวึงไปนะอ่เพึงไปนะรอก่อนศบเหลือศหน่ไม่มีรถไม่มีรถเอาศพให้ไปนเจียเจียส่แบนเนี่ยกลับมก่อนกลับมก่อนกลับมก่อนเนี่ยโดน่นหมดตัวเลยสองเก้าหกสองเ้าหกสบหน่อย เีวีากูกูกูเออเอาละเดวยเอี่มีอซ่อมหมดละซ่อมหมดละกูถูกไหมละเออไปอยู่ไหนมาวะกูอยู่บนสะพานอ๋อสมให้แบกคิลหน่อยกูไม่หยิบสมนะเอ็มเมอรเอ็มเมอร์แค่สองก็พอ่เขาจะให้แยกแล้วบอกนะเยอยู่ไหนไฟอยู่สองก็พอห้าหอกัไูปอยู่รงใหญ่แล้วกันอหนึ่งหรอนะรอนะซ่อมรถรอเลยว่าว่า เราบอกซ่อมเพิ่มไหมผมเช็คดีเดียวไม่ได้หลุดแต่วะ กาะกินแต่เห็นนะ่เกาะกินแต่แปดเอตี 8, 8, 8, 8. ปัดไหมน่าอยู่นะสี่ว่าอัดเลยได้นเดี๋ยวเดี๋ยวห่อเราปัดแยกด้ห่อช้าอย่ยเสียวเลยกเหรอได้นะหอเลยปะห่อเลยไปก่อะไปก่อนกันเละปัดแล้วปัดแล้ว